การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลย
จริงๆครับ
ค่ะนะคะ
แน่นมากแน่นมากแน่นมาก
ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราขอทักทายแล้วก็แนะนำตัวกันอีกสักครั้งแล้วกันนะคะ
ครับผม
วันนี้เราสองคนขออนุญาตเป็นตัวแทนพิธีกรของช่อง X Channel
ครับ
น้องนุ่นค่ะทิตยาทรัพย์สินวิวัฒน์นะคะ จากรายการเพื่อเธอค่ะ
ยินดีกับน้องนุ่นครับ
ขอบคุณค่ะ
สวย
อ่ะอีกหนึ่งหนุ่มหล่อของเรา
ครับผมผมพัตโตะนะครับจากรายการ Song Network X Channel เหมือนกันครับสวัสดีคร
เย้ ขอเสียงปรบัมือให้มาต่อด้วยค่ะ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีศิลปินทั้งสามท่านแล้วก็คุณแม่ศิลปินด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับคุณแม่เลยนะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรคะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเก็บอาการนิดหนึ่ง
อ๋อไม่ ฝากเนื้อฝากตัวกับคุณแม่แทนทุกๆท่าน
ในวันนี้อ๋อ
ในวันนี้อ่ะใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ เราดีใจกับคุณแม่ทุกคู่ด้วย ที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆกับเราในวันนี้
ครับผมรวมถึงพี่น้องชาวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งด้วยนะครับวันนี้มีคุณแม่คุณลูกมาด้วยเช่นกัน
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะคุณวัตโตนะคะเราจะขอเรียนเชิญนะคะท่านนายกนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลตำบลบางน้ำผึ้งและก็พี่น้องนะคะชุมชนตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกันด้วย
ครับ ครับผมตอนนี้เขาอยู่ด้านหลังท่านแล้วนะครับ
ใช่แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณสำเนารัศมีทัศน์นะครับผม
อ่า ขอเสียงปรบมือต้อนรับเลยนะคะเดี๋ยวให้ท่านกล่าวอะไรสักเล็กน้อยต้อนรับงานของเราในวันนี้หน่อยค่ะ
ให้ท่าน ครับ
ครับก็ขอบคุณทางรายการอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่เลือกตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ วันนี้เหมือนมาประชาสัมพันธ์ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะแล้วก็นำเดอะสตาร์มาสามท่านในวันนี้นะครับ ชาวบางน้ำผึ้งก็คงไม่ลืมพระคุณทางแกรมมี่อย่างเต็มที่เลยครับ ที่มาจัด นะครับ ที่นี่ที่บางน้ำผึ้งนะครับ เรายินดีต้อนรับทุกท่านเลย ที่นี่เป็นวิถีชาวบ้านนะครับแต่ยังบ้านๆอยู่นะครับ เราเอกลักษณ์ของเราอยู่นะครับโดยผมแต่งตัวแล้วกันเป็นบ้านๆนะครับ ก็ดูตัวอย่างแล้วกันว่าเรายังบ้านๆอยู่เอกลักษณ์ของเรายังมีอยู่นะครับ ที่นี่ไม่ได้เน้นธุรกิจ นะฮะที่นี่เน้นวิถีพอเพียงเดินแนวทางพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเราก็ทำงานอยู่กับมูลนิธิชัยพัฒนาปิดทองหลังพระแล้วก็แหลมผักเบี้ยแล้วก็ทรัพย์สินสมศักดิ์นะครับ เราถึงมีสวนที่ร่มรื่นที่นี่นะครับ เป็นปอดของคนกรุงเทพตามพระดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวคือพื้นที่บางกระเจ้าที่ทุกคนรู้จักนะครับ ก็วันนี้ทางตลาดน้ำบางน้ำผึ้งก็ขอบคุณทุกท่านเลย แล้วก็แม่ดาราแม่ที่ที่ญาติพิธีกรหรือทีมงานต่างๆ วันนี้นะครับ เรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าตลาดน้ำบางน้ำผึ้งของเรา และอย่าลืมประชาสัมพันธ์ให้คนมาเที่ยววิถีไทยตลาดน้ำบางน้ำผึ้งของเราต่อไปนะครับ เป็นไทยๆเดิมๆดั้งเดิมนะครับ ช่วยไทยเที่ยวไทยครับส่งเสริมคนไทย คนไทยจะได้มีรายได้เยอะครับนะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะขอกราบขอบพระคุณคุณสำเนานะคะรัศมีทัศน์เป็นอย่างสูงนะคะ
ครับผม เชิญพักผ่อนด้านหลังก่อนนะครับ
วันนี้ดูเป็นกันเองมาก
ใช่ครับผมชอบมากเขามีเสื้อทีมเขานะฮะเป็น่เสื้อสีสีสีน้ำเงินสีฟ้านะครับเขียนว่าตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
นะ ใช อืม ใช่ค่ะแล้วก็ลายก็เป็นลายที่ไทยๆเราเข้าถึงได้ง่ายด้วย
ถู ต้องนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับกิจกรรม
ใช่ค่ะ
Happy Time with Mom นะครับซึ่งนอกจากศิลปินแล้วนอกจากคุณแม่คุณลูกแล้วนะครับวันนี้มีทีมพี่ๆจากผลิตภัณฑ์จาวนี่มาด้วยนะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะสิ่งสำคัญเลยนะคะงานนี้เราจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนกิจกรรมนี้
ถูกต้อง
ดังนั้นนะคะเราต้องขอเรียนเชิญนะคะคุณมนทิชาวงศ์น่านค่ะผู้จัดการฝ่ายสื่อโฆษณาบริษัท Procter and Gamble Trading ประเทศไทยจำกัดขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
เชิญนะ
ตัวแทนจากผลิตภัณฑ์น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่กล่าวเปิดงานในวันนี้เลยค่ะ
ค่ะก็ กับเรียนนายกอบตนะคะแล้วก็พี่น้องชาวบางน้ำตลาดบางน้ำผึ้งทุกคนโอ้คนเยอะมากนะคะก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับคุณแม่นะคะแล้วก็คุณลูกนะคะที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะคะแล้วขอบคุณด้วยที่กรุณาติดตามนะคะ กิจกรรมของน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่นะคะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะมีแต่กิจกรรมสนุกๆนะคะหวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกนะคะแล้วก็ ใช้เวลาช่วงบ่ายนะคะ ระหว่างแม่กับลูกนะคะแล้วก็หวังว่าวันแม่คงไม่มีวันเดียวนะคะถึงแม้ว่าวันนี้กิจกรรมผ่านไปแล้วก็ยังอยากให้ลูกๆทุกคนดูแลคุณแม่นะคะสุดท้ายขอบคุณนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณมนทิชาวงศ์หน้านะครับเดี๋ยวรบกวนเรียนเชิญบนเวทีต่อนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าต่อจากนี้ครับทางดาวนี่นะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มจะขอแบ่งปันความสุขและแชร์รอยยิ้มนะครับให้กับน้องๆที่อยู่ที่นี่ด้วย
ทำไมคะ ค่ะ อืม ใช่แล้วนะคะอย่างพวกเราวันนี้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมก็ถือว่าได้รับโอกาสดีๆกันแล้ว
ครับ
ดังนั้นเราจะแบ่งปันความรู้สึกดีๆและโอกาสดีๆแบบนี้เนี่ยให้กับน้องๆที่อยู่ที่นี่ด้วย
ถูกต้อง
ด้วยการมอบผ้าขนหนูลายน่ารักน่ารักตรงนี้เยอะมากเลยนะคะที่ซักด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ขอดมหน่อยได้ไหมคะ หอมมากนี่หอมไปถึงร้านตรงด้านหลังเราเลยนะคะนี่คุณแม่คะนี่ได้กลิ่นเลยนะคะ
ทอดหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะกลิ่นผ้าของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะที่ให้ความรู้สึกสะอาดสดชื่นนะคะสูตรแอนตี้แบคทีเรีย
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นสะอาดจริงๆนะคะให้ความรู้สึกสะอาดและปราศจากกลิ่นอับชื้นด้วยส่วนผสมนะคะเพื่อกำจัดแบคทีเรียโดยเฉพาะทำให้ผ้านุ่มแล้วก็หอมหอมคงทนยาวนานด้วย
ปกติแล้วเราซื้อผ้าขนหนูมาเนี่ยเรายังไม่ได้ซักนะมันจะแข็งๆ
ค่ะ อย่าง แข็ง
อันนี้เนี่ยเราซักมาให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนุ่มหอม
ใช่คือเอาเป็นว่ารับไปปุ๊บใช้ได้เลย
จริงๆนะครับสัมผัสได้เลยนะครับเอาล่ะนะครับในช่วงนี้ขอเรียนชวนขอไปฮะขอเรียนเชิญคุณมณิชาวงศ์หน้านะครับตัวแทนจากผลิตภัณฑ์น้ำยาปรับผ้านุ่มจาวนี่นะครับพร้อมด้วยศิลปินของเราทั้งสามท่านนะครับคุณรุตสุภรุตดิวอรุณพลและ
อ่า ค่ะ
CAN เดอะสตาร์แบนด์ครับบนเวที
มาเลยคุณดิวคุณรุจแค
เสียงปรบมือด้วย
น
เอาละฮะเริ่มติดต้นไม้กันแล้วครับ
เชิญเลยค่ะเดี๋ยวช่วยรับนะคะอุ้ยเดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวสะดุดนะคะเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับสวัสดีครับ ตั้งแต่หนุ่มๆนะฮะ
<laughs> สวัสดีค่ะอ้าว
สวัสดีครับ
ก็วันนี้มีแต่หนุ่มๆอ่า
เชิญทั้งสามท่านขึ้นมารวมกับคุณมนทิชานะครับเพื่อร่วมกันมอบผ้าขนหนูที่ซักแล้วด้วยผลิตภัณฑ์น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรแอนตี้แบคทีเรียให้กับน้องๆนะครับ
<laughs> ใช่แล้วค่ะอ่ะ เดี๋ยวทีมงานมีน้องๆมารออยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้เชิญนะคะน้องๆนะคะขึ้นมารับผ้าขนหนูกันเลยนะคะ น้องคนไหนอาจจะเดินไม่ไหวให้คุณแม่อุ้มมาได้
วันนี้นะครับเรามาพร้อมกับการมอบรอยยิ้มแบ่งปันความอบอุ่นให้กันนะครับ
ใช่ค่ะ
เชิญเลยนะครับเชิญน้องๆและคุณแม่มารับผลิตภัณฑ์พร้อมๆกันนะครับ
อ่ามาเลยค่ะ
นี่ก็เป็นน้องๆและคุณแม่ที่เป็นชาวอำเภอ
ใช่
ครับผม
<laughs>
เอาเอาสีชมพูเอาเลือกเลือกลูกเลือก
พี่รุ้ต้องเปลี่ยนสีแล้วค่ะ พี่รุ้ต้องเปลี่ยนสีแล้วอ่ะผู้ชายสีฟ้า
สีฟ้าเลยลูก
น้องผู้ชายบอกพี่ครับหนูก็อยากได้สีชมพูคร
เอั
บเออไป
อคนไหนอะ
อ่ะสีฟ้า
ไปไหน ทางนี้เลยลูกมา
เออ มาเลยค่ะน้องงงอยู่ ดูสี เอ
อ่ะพี่รุธถือสองสีเลย
อ คราวนี้พี่รุธถือสองสี
กล่าวว่าต้องมีสักคนถ้าเอามานะ
ใช่
วันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติแล้วก็เชิญคุณแม่คุณลูกที่เป็นชาวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนี่แหละนะครับมา
ใช่ค่ะ
สามสิบคู่ด้วยกัน
ถูกต้องอย่างที่บอกนะอ่ะมายืนตรงนี้ก่อนลูกเราอยากแบ่งปันความสุขให้กับน้องๆคนอื่นๆด้วย
มาอยู่กับพี่น้ำนุชก่อนมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะร่วมถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะด้านล่างอย่าอิจฉานะคะเดี๋ยวให้น้องๆก่อนเนาะ
อ๋อผืนหนึ่งแหละฮะอ่ะถอดมา
เดี๋ยวถอดให้เลยค่ะหอมเหมือนกันเพราะเราใช้ดาวนี่ซักไม่ได้
ต้องนุ่มด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราขยับมาทางด้านหลังกันนิดนึง
โอเคให้พื้นที่น้องๆนิดหนึ่งนะครับ
อ่า อย่าเพิ่งลงนะคะน้องๆคุณแม่เดี๋ยวให้ คุณลูกอยู่ไว้บนเวทีก่อนอ่ะพี่ดิวแจกเลย นี่เมื่อกี้นี้แอบเห็นอีกแล้วพี่รุธยื่นสีฟ้าน้องไม่รับเลยต้องหันมาขอสีชมพู
เออ ตอนนี้สีชมพูขายดีมากนะครับ
สีชมพูขายดีมากเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นน้องผู้หญิง
ใช่น้องๆได้รับแล้วยืนบนเวทีกันก่อนนะครับถือผ้าขนหนูไว้ด้วยโชว์เลยว่าได้รับแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะได้รับเกียรติจากทางคุณมณิชานะครับตัวแทนจากทางดาวนี่แล้วก็
ค่ะ หมดแล้วเหรอ
พี่พี่พี่ดิวนะครับพี่แคร์และพี่รุธด้วย
อ่า ใช่แล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้ศิลปินแล้วก็ผู้บริหารของเราถอยหลังมานิดนึงนะคะอ่ะพี่ดิวพี่แคนพี่รุธถอยหลังนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปด้วยกันนะคะพี่มนต์พี่ชาติถอยหลังนิดนึงเนาะอ่าจะได้ถ่ายรูปเข้ามาใกล้ๆแล้วชิดเข้ามาคุณแม่ด้วยกันได้ค่ะถอยหลังมาอีกนะ
แล้ว แน่นอนนะครับต้องขอเรียนเชิญคุณสำเนารัศมิทัศน์ด้วยนะครับอบตตำบลบางน้ำผึ้งนะครับ
เชิญเลยค่ะ อ่าขอฝากท่านนายกของเราด้วยนะคะ อ่ะถอยหลังมาหน่อยลูก อุ้ยร้องไห้แล้ว
คือดีใจประทับใจตลาดพึ่งใช่มันนุ่มเหลือเกิน
อ๋ออ๋อดีใจ น้องเขาไม่ได้ตกใจพวกเราใช่ไหมคะ
คิดว่าน่าจะเป็นข้อนั้น
โอเคค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะอันนี้
เอาละใครจัดลำดับกันดีๆนะใครมองไม่เห็นมาข้างหน้าเลยนะลูกนะมองเห็นไหมครับมาข้างหน้ามาข้างหน้ามา นี่มาข้างหน้าเลย น้องน่ารักนะ
อ๋อเข้าด้วยเหรอคะเอาได้ได้เอาจะได้เต็มเต็มคือไม่ใช่เลยนะคะหมายถึงว่าเฟรมจะได้เต็มเต็ม
ใช่ตอนแรกที่ว่าสำหรับสี่คนเราสองคนเข้ามา
ค่ะ เต็มเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปพร้อมกันนะคะหนึ่งสองยิ้ม ชีส เนี่ยนี่น้องๆค่ะ ให้ให้พูดพร้อมกันว่าดาวนี่อ่ะหนึ่งสองสามดาวนี่ โอ้โหช่างลงตัวมากคำว่าดาวนี่ทำให้เราได้ฉีกยิ้มพอดีเลยเออนะคะ อ่ะขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะคะอ่ะยังใช่ไหมคะ
โอเคถ่ายรูปอีกนิดหนึ่งนะครับ
อ่าท่านอบตของเรานะคะวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ดาวนี่ก็มีผลิตภัณฑ์มามอบให้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
เป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่นะครับมอบให้กับศูนย์รับเลี้ยงเด็กวัดบางน้ำผึ้งนอกและวัดบางน้ำผึ้งในนะครับเอาไว้ใช้
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งนะคะรับมอบแทนอ่ะถ่ายรูปไปยืนให้เต็มไปยืนให้เต็มเออเต็มเต็มเบียดเข้ามาพูดอีกครั้งหนึงค่ะเด็กๆดาวนี่หนึ่งสองสามดาวนี่
ครับเต็มเต็มเต็ม
น่ารักมากเด็กที่นี่เป็นเด็กว่านอนสอนง่ายโตขึ้นมาต้องเป็นเด็กเก่งนะคะเขาบอก อ๋อค่ะ <laughs> มาเป็นครูพิเศษขอบคุณกับพี่ดิว
พิเศษ สอน
ขอบคุณนะคะ อ่ะมีอีกมีอีก
มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ
อ่ะมีอีกหนึ่งเซตค่ะเป็นซีดี
เซตจาก ทาง
gift set จาก Exact นะคะและ Scenario และแกรมมี่ของเราค่ะอ่ะให้ศิลปินมาพายอ่ะเข้าไปไปให้เต็มเฟรม
มอบด้วยนะครับ พี่ดิวพี่กิตติรุตเลยนะครับ
โอ้ มีทั้งซีดีรักจับใจ เดอะสตาร์แปด
เออ
คอนเสิร์ตของพี่บี้ด้วย
ถึงไดอารี่ด้วยนะ
เรามีไดอารี่ด้วยนะคะของ Exact แล้วแล้วก็ Scenario ของเรา กล้องนี้กล้องกลาง
นะครับตรงกลาง
อ่าอ่ะยิ้มไว้ดาวนี่หนึ่งสองสามดาวนี่ เห็นไหมยิ้มพอดีเลยคำนี้ เออ ฝากยังไงฝากท่านนายกเปิดเพลงของพวกเราบ่อยๆนะคะอุ้ยลูกขอโทษ
เราเสียงในตลาดน้ำเนี่ยนะครับ พูดทำลายน้องซะแล้ว
คือชน คือไมค์ชนหัวน้องนะชนปากพี่นะคะ อ่ะเชิญเด็กๆนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทุกคนนะครับ
อ่ะปรบมือให้หน่อยค่ะ
น่ารักจริงน่ารักจริง
ใช่ค่ะ
อบอุ่นเลยนะ
อบอุ่นมาก